ขนมจีนไหมจ้า มาจ้า น้ำยายั่วๆเลย แซ่บมาก มาค่ะทุกๆคน วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ มีไข่ มีผักนะจ๊ะ ผักก็มีหลายอย่างเลย ร้อนๆเลยจ้า ขนมจีนจ้า ใครชอบขนมจีนจัดเลย เมนู
So good. Look at the color.
ขนมจีนยั่วๆจ้า Yummy.